รั่มเป็นขวดนะคะครีมนะคะ2
ร้องเพลงเมื่อกี้
มันจบไปแล้วของข่อย 8 นาทีละ
กระปุก 2 กระปุกบวกเซรั่ม1ขวดนะคะ 2,550 บาทนะคะหมวก1ใบสนใจลายเซ็นลุงพลก็บอกนะคะแจ้งที่ไลน์แอดนะคะ แจ้งที่ไลน์แอดได้เลยนะคะว่าสนใจอยากให้ลุงเซ็นลายเซ็นให้ด้วยระบุได้เลยค่ะทุกคนนะคะมีทั้งหมดอยู่200ใบนะคะหมวกนะคะตัวแทนก็สามารถสั่งกับตัวแทนก็ได้ลุงป้าก็ได้นะคะทุกคนที่บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดไลน์แอด TP Skin Official เบอร์โทร 0927947526 ค่ะพี่น้องอยากสิขออ้ายได้บ่
790นะคะ
ซื้อที่พี่สกินแน่ได้บ่ บ่อยากขอหยังหลาย เท่านี้ล่ะ790บวก790บวก990พี่น้องเอ้ย
อ่า
วันนี้มีระฆังเนาะ
ไม่โอ้ยลืมราคามาอีกแล้ว
มีใคร save ไอ้
ฮะ
มีใครซื้อไหมเนี่ย
ฮะ จะไม่ไพ่สื่อบอยนะคะใครอยากซื้อก็ติดต่อที่ไลน์แอด TP Skin Official นะคะเบอร์โทร 0927947526 6 6 6 6 6 6 6 ค่ะ
เอามาดูอัน
หกตัวเดียวนะตัวเอ็กโคมันหลาย
เอามาดูกระดาษโบจ้ะ
เอาตายไปให้แน่
ใส่จะเห่าเว้ย เด็กเดินเด็กเดินเด็กเดิน
เหนื่อยยังคะสัญญาณหรอคะพี่น้องนะคะเวลาคุยเนี่ยแรกๆมันก็จะ
วันนี้เป็นเด็กเดิน
เด็กเดิน
ตะกุกตะกักนิดนึงพอได้คุยไปก็ไหลไปปานน้ำพี่น้องเอ้ยนะ
แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
เอาฮอด8 นาทีแล้วบอกว่า
ป้าถือชาไม่ได้พี่โชว์หน่อยนะคะวันนี้ชาไม่ได้พีป้ามาที่บ้านน้าแต่นะคะมาที่พีรูทินแซบนี่อยู่
บายบายแล้ว
มึงดูมึงดู
ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้
มึง
ถ้าอยู่บ้านป้าจะมีนะ
ไผก็บายบาย
ทั้งผีกับอาทิตย์
คะป้าเดี๋ยวป้าวันหลังป้าถือมานะอันนี้เรามาทดลองนะคะทดลองตรงที่ช่วงเวลาช่วงเที่ยงเนาะ
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะแต่ก็
ครั้งก่อนเราทดลองแรกๆคือตอนดึกๆกลางคืนนะคะ
ขอจบคลิป นะคะ
วันนี้มาทดลองช่วงเที่ยงๆนะคะ
อืม
โอ้โห
รู
เดี๋ยว
ขอบคุณ
ทินแซบมาที่พีทรีอากาแฟกกอกนะคะ
เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
สั่งได้นะคะที่ @TP Skin Official ได้เลยนะคะถ้าใครที่เข้าไปทางบริษัทไม่ได้นะคะเพราะป้าจำเบอร์โทรไม่ได้แต่ถ้าใครที่เป็นลูกค้าเก่าที่ซื้ออยู่แล้วสั่งได้นะคะที่มาที่พีท by รัชนีรูทินแซด by มั่งมีรีอาเฟซบุ๊กไลน์เรียกว่าอะไรนะเพจ Facebook ก็รีอาเหมือนกันนะคะกาแฟกกอกค่ะทุกคนเดี๋ยววันหลังป้า จะถือนั่นมาด้วยไอใบโบชัวมาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนที่สำคัญนะคะที่ TP Skin Official นะคะแล้วก็ เซรั่มกำลังจะมาเซรั่ม TP Skin เหมือนกันนะคะทุกคน TP Skin เซรั่มและครีมนะคะสนใจก็ทักไลน์แอดไปเลยค่ะทุกคนนะคะใครอยากจะให้
มีไหม
มีลายเซ็นของลุงบนหมวกก็สั่งได้นะคะแจ้งที่ไลน์แอดให้กับแอดมินป้าด้วยนะคะถ้าใครที่ไม่ได้แจ้งก็จะไม่ได้ลายเซ็นตรงนั้นไปนะคะ ป้ามีภูเขาเขาสั่นสร้างว่าแต่บานนี้นะแต่หัวหมุนเลยพี่น้องเอ้ย
ขอวิวภูเขาอ่ะ
มีภูเขาสั่นนั่งอยู่ปลายเขาเด้อยังอยู่สูงยืนตามไหล
ขอวิวภูเขา
นั่งอยู่ปลายเขาเด้อ
วิวเขา
ทำได้ไหมวิวภูเขา
อาแต่จัดให้อย่าบอกให้ป้าลงทะเลนะคะทุกคนอย่านะคะว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
นาแต่จะเรานาแต่จัดให้
อย่าให้ลงทะเลนะคะทุกคน
นาแต่จะจัดให้แล้วตอนนี้
นาแต่มีทุกวิว ยกเว้นวิวไฟใหม่เด้อบ่มีเด้อ เอา
วิวบ้านเราไม่มีเนาะ
อีเวลาไม่มีนะคะ ตอนนี้
ป้าดคนละข่อย
วิวเทียงหน่อยนางเข้านางขายเทียงหน่อยมันมีบ่ นางขายเทียงหน่อยไหม
อืม
ฮะ
ปากข้อแห้งโอ้นะฝนฝนน้ำไม่แน่
จะได้กับเทนั่นเทนั่นอะไรบ่
นี่นี่น้ำอยู่นี่
นี่บ่
ต่อไปนี้นะคะทุกคน
เอาไว้ทุกคนนะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ พูดไปพิดขี้แล้ว มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะไม่ต้องมากมาย นั่งสับมะละกอก็อย่าลืมนะคะ TP Skin นะคะทุกคนสนใจก็สั่งได้นะคะครีม TP Skin แล้วก็เซรั่ม TP Skin นะคะเป็นชุดเป็นโปรก็ได้เป็นกล่องเป็นคู่ก็ได้นะคะทุกคน ป้าติดเหลืองมันหลอกบ่คือปันไหนว่าติดเหลืองบ่ คือจังหลอกบ่ถือขี้ปันไหนติดเหลืองอีกอยู่เตี่ยสร้างว่าแท้พี่น้องกินน้ำกันเด้อ FC ปัจจุบันนี้เนี่ยเสียงนี้เนี่ยเสียงคืนน้ำปัจจุบันที่บ้าน ป้าใช้หลอดดูดมาสั่นแน่กินเพิ่นแล้วจะมาบอก มันกับว่าท่านแล้วกอกปลาเลย
อืม
<laughs> กอกไปแล้วกอกไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเอาหลอดดูนะคะตอนนี้นะคะ วันนี้ ตรงไหนนะ ติดดำเลยป้ามาสร้างว่าแฮะติดเหลืองกับพ่อแห้งติดแดงกับพ่อใส่กันแยกแล้วติดดำไปตายคอรอเลย พอตำบลเหลือเลยพี่น้องเอ้ยนะ คะทุกคนนะคะมีอีกหลายหมู่บ้านนะคะที่เราอยากเข้าไปช่วยนะคะแต่เราก็ตามงบประมาณที่มีอยู่นะคะก็นัดกาลิอาไว้อยู่แล้วก็มี
อืม เถียงหน้าน้อยนี่
ร้าน บริษัทน้ำที่ภูเขียวนะคะ ลุงไม่ได้แจ้งชื่อร้านป้าซะด้วยเพิ่นให้น้ำมา100แพ็คนะคะในการร่วมไปช่วยร่วมน้ำท่วมนะคะเราเชื่อว่านะคะถ้าใส่น้ำมันได้ไหลไปแล้วมันจะไหลลงข้างล่างเนาะมันอาจจะเป็นแบบว่าโคราชชัยภูมิขอนแก่นนะคะอาจจะมาแบบ ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายน้ำนะคะป้าว่าทุกคนอาจจะรับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะคะก็ เรารับน้ำไว้แล้ว100แพ็คนะคะแล้วก็ เรากำลัง ดูวันที่ก่อนว่าจะไปตรงไหนวันไหนแล้วเราก็ติดตามข่าวนะคะในข่าวว่าตรงไหนที่เขากำลังลำบากอยู่เลยว่ามันก็ต้องดูที่ช่วงเวลาของเราแล้วก็งบประมาณที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะเราก็ทำตามแรงกำลังของตัวเองเนาะเขาเรียกว่าเป็นเศษเสี้ยวนะคะเป็นกิ่งไผ่นะคะเป็นกิ่งไผ่น้อยๆนะยังไม่เป็นลำนะคะเป็นกิ่งไผ่น้อยๆที่เรามีโอกาสได้เข้าไปช่วยตรงนั้นนะคะเราก็อยากทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดเนาะก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะถ้าอยากจะ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทุกคนก็ เหมือนที่ป้านะคะ ป้าก็เอาส่วนหนึ่งของป้าที่เป็นที่ขายของได้นะคะ แล้วก็ที่ทำ YouTube ได้ ทำ YouTube ด้วยแล้วก็ขายของด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ป้าได้ป้าก็ อยากทำแต่ทำตรงนั้นให้อยากช่วยคนอื่นด้วยนะคะป้าก็แค่แบ่งส่วนหนึ่งที่ของป้าไปให้กับ กิจกรรมที่เราทำอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะคะ
คือเบิดไว
ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคน790ค่ะ790นะคะ TP Skin นะคะ เป็นครีม TP Skin ทาบำรุงหน้าเช้าเย็นนะคะบำรุงหน้าเช้าเย็นนะคะ เจลล้างหน้าตอนเช้าด้วยเจล TP Skin นะคะ ที่เราทดลองที่เรานำไปให้นะคะ
ป้ายิ้มหน่อย
นำไปแถมในครีม
<laughs> อะไรก็ยิ้มมา
หน้าตายบอกว่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยก็ยิ้มหน่อยนะคะ ทุกคนก็
อืม
นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนตื่นเช้ามาล้างหน้าด้วย TP Skin นะคะ เจลล้างหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทาครีมด้วยครีม TP Skin อีกรอบนึงนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นล้างหน้าออกล้างหน้าออกกลับมาแล้วล้างหน้าออกนะคะ ทุกคนก็ล้างหน้าอีกหลักครั้งตอนเย็นด้วยเจล TP Skin นะคะ แล้วก็ทาครีมก่อนนอน TP Skin นะคะ ทุกคนเช้าเย็นค่ะ ทาบำรุงผิวหน้าค่ะทุกคนนะ ก็รายละเอียดทุกอย่างนะคะ ดูที่ LINE แอดนะคะ LINE แอด TP Skin Official เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินป้าจะตอบรายละเอียดให้นะคะ ทุกคน ถ้าแอดมินท่านไหนท่านใดนะคะพูดจาไม่ไพเราะบริการไม่ดีนะคะ บอกป้าค่ะ ป้าจะมาเงกนะคะ ทุกคน ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ แอดมินท่านใดนะคะ เขาเรียกว่า พูดจาไม่สุภาพถูกใจก็แจ้งที่ป้าได้นะคะ เพราะแอดมินป้ามีอยู่3คน3น้อยๆนะคะกำลังดื้อค่ะทุกคน เห็นลง TikTok นะวอกแวกๆอยู่ แอดมินป้านะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้คงกำลังดูป้าไลฟ์อยู่นะคะ อาจจะตอนนี้กำลังหมั่นไส้ป้าแล้วนะคะ นินทาแอดมินนะคะ แอดมินก็เป็นลูกหลานชาวกกอกนี่แหละค่ะ เราอยากให้เขามีรายได้ แล้วก็ให้เขามาช่วยทำงานนะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ กลับไทยจะไปหาจ้าคุณดวงใจบอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดวงใจใช่ประดวงที่ซื้อกุ้งให้อนมลเมื่อคืนนี้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝาก
หรือคนละดวง อ๋อค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอให้ป้ากับน้องรวยๆค่ะ ทุกคนนะคะ
TP Skin นะคะ
ก็ทำงานทำการไปนะคะทำอาชีพที่มันสุจริตไปนะคะ
สั่งได้นะคะสั่งได้นะคะสั่งได้ ส่ง
ใครจะว่ายังไงเราไม่ได้สนใจนะ
ผ่านช่องย่าได้นะคะ PT Skin นะคะ
คะ เราก็ทำมาหากินเหมือนคนอื่นทั่วไปนะคะ ถ้ามีจังหวะตรงไหนที่เราทำตรงนี้ได้เราก็ทำนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ มันจะเป็นโชคเป็นดวงเป็นจังหวะนะคะ ของชีวิตนะคะบางคนอาจจะเจออุปสรรคมากมายเหมือนกันนะคะ ก็จะผ่านอุปสรรคมากมายทั้งหมดทั้งมวลนั้นไปได้นะคะ ก็ต้องเขาเรียกว่า หนักเหมือนกันหนักเหมือนกันแต่ละคนคิดว่าเมื่อเราเจอปัญหาทุกคนต้องหนักเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนก็ต้องหนักอยู่ที่ใจตัวเองต้องหนักแน่นด้วยนะคะ หนักแน่นด้วยแล้วก็คิดดีคิดบวกค่ะทุกคน มันจะทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หมดนะคะ คิดดีคิดบวกทำให้สมองเราปลอดโปร่งโล่งสบาย คิดหาทางเดินต่อไปข้างหน้ามันก็จะง่ายนะคะ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ ตรงไหนเนาะ ป้าทำมาตั้งทุกอย่างจะดีมาก